สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับหลัง BOI ครับ กับรายการ TOISC Station สถานีเพื่อผู้ประกอบการไทยช่วง News Update เป็นรายการที่จะตามติดสถานะการลงทุนของพี่ๆสมาชิก TOISC นะครับสำหรับวันนี้ทุกท่านอยู่กันที่โรงแรมเมอร์เคียวกรุงเทพสุขุมวิท ยี่สิบสี่ กับพิธีปิดการอบรมหลักสูตร TOISC รุ่นที่ ยี่สิบ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอบรมนะครับในตลอดระยะเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมา กับการอบรมอย่างเข้มข้นของ TOISC รุ่นที่ ยี่สิบ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากท่านที่ปรึกษาด้านการลงทุนคุณวิรัตน์ ทัศเรียงขาสกุล ได้ให้เกียรติเป็นประธานมอบวุฒิบัตรสำหรับผู้ผ่านการอบรม และกล่าวปิดการอบรมในครั้งนี้ ซึ่งการอบรมนี้กินระยะเวลายาวนานถึง สี่ เดือนสำหรับผู้เข้ารับการอบรม ในครั้งนี้เราไปร่วมยินดีกับพี่ๆเขาภายในงานเรียนเชิญครับ สวัสดีครับ เอ่อเรียนท่านที่ปรึกษา ท่านวิรัตน์ ทัศริงคาสกุลนะครับที่ปรึกษาด้านการลงทุนสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนผอ.อัตสิทธิ์สร้อยทองนะครับผู้อำนวยการกองพัฒนาผู้ประกอบการไทย แล้วก็พี่ๆผู้เข้าอบรม TOISC รุ่นที่ สิบ ทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปิดการอบรมหลักสูตรสร้างนักลงทุนไทยในต่างประเทศ TOISC รุ่นที่ ยี่สิบ ซึ่งวันนี้นะครับผมสมภพไขโพนักวิชาการส่งเสริมการลงทุนจากกองพัฒนาผู้ประกอบการไทยและ
ค่ะและดิฉันวิชยาแสงจันทร์นะคะที่ปรึกษาจากบริษัทสารกรุ๊ปค่ะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินงานในวันนี้ค่ะ
โดยในลำดับแรกขอเรียนเชิญผอ.อาร์ตนะครับผอ.อัตสิทธิ์สร้อยทองผู้อำนวยการกองพัฒนาผู้ประกอบการไทยนะครับ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานและก็ผลของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
การอบรมหลักสูตรสร้างนักลงทุนไทยในต่างประเทศ ได้ดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน เราได้ฝึกอบรมมาถึงในรุ่นที่ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งได้จัดขึ้นระหว่างเดือนมีนาคมถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักลงทุนที่ต้องการเพิ่มความรู้และประสบการณ์ในการทำธุรกิจในต่างประเทศ มุ่งเน้นสนับสนุนให้นักลงทุนไทยที่มีศักยภาพได้ขยายธุรกิจของตนเองออกไปยังต่างประเทศ ตลอดจนเป็นศูนย์กลางเสริมสร้างความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างนักธุรกิจไทยที่จะออกไปลงทุนในต่างประเทศ ในการอบรม ฝึกอบรมหลักสูตร TOISC รุ่นที่ ยี่สิบ ในครั้งนี้มีนักลงทุนจากบริษัทต่างๆให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรม จากหลากหลายอุตสาหกรรม อาทิเช่นอุตสาหกรรมอาหารเกษตรบรรจุภัณฑ์ก่อสร้าง เครื่องจักรและอุปกรณ์พลังงานและพลังงานทดแทนการแพทย์และสุขภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าและโลจิสติกส์เป็นต้น โดยมีนักลงทุนที่สำเร็จการฝึกอบรมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด ราย ในการอบรมนี้ได้ออกแบบหลักสูตรให้ทำการจัดฝึกอบรมจำนวน สี่สิบห้า ชั่วโมง โดยมีวัตถุประสงค์หลัก สาม ประการด้วยกันนะครับ วัตถุประสงค์แรกคือเพื่อการพัฒนาธุรกิจนะครับในเชิงธุรกิจ วัตถุประสงค์ที่สองคือต้องการ ส่งเสริมให้คนที่จะออกไปลงทุนในต่างประเทศนะครับได้ ได้ได้ตามความต้องการนะครับที่เขาจะออกไปลงทุนในต่างประเทศและวัตถุประสงค์ที่สามคือเพื่อเป็นการเชื่อมโยงและสร้างเครือข่ายระหว่างนักลงทุนเช่นการออกไปศึกษาดูงานในต่างประเทศก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นการศึกษาดูงานในประเทศ ในจังหวัดชายแดนนะครับเพื่อให้เกิดโอกาสและเห็นโอกาสการทำธุรกิจ ในประเทศใกล้เคียงนะครับซึ่งเราได้จัดไปในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายนนะครับในพื้นที่จังหวัดนครพนมมุกดาหารและอุบลราชธานี นะครับกิจกรรม TOISC Networking Day วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมซึ่งเรามีสมาชิกรุ่น ต่างๆนะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบ คนนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ ระหว่าง นักลงทุนที่ผ่านการฝึกอบรมในรุ่นต่างๆนะครับซึ่งเป็น กิจกรรมที่จะทำให้เรียนรู้ผลิตภัณฑ์ของแต่ละบริษัทและเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลประสบการณ์ ในรุ่นเก่าๆที่บางบริษัทอาจได้ออกไปลงทุนในต่างประเทศแล้วนะครับ
ซึ่งหลักสูตรเนี้ยเป็นเป็นหลักสูตรที่เป็นกิจกรรมที่สำนักงานให้ ความสำคัญ เพราะว่าเป็นกิจกรรม ที่ คือโดยปกติเนี่ย BOI จะได้รับรู้ว่าเป็นหน่วยงานที่ให้การส่งเสริมการลงทุน ซึ่งเราจะเน้นเรื่อง ส่งเสริมให้เกิดการลงทุนภายในประเทศนะครับ และกิจการนี้เมื่อสักประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สำนักงานเนี่ย คาดหวัง ที่จะ ผลิตนักลงทุนไทยให้ไปสู่ไปไปลงทุนในต่างประเทศ เพราะว่าการการได้ศึกษาและก็เห็นหรือมีการแชร์ประสบการณ์ ระหว่างผู้นักลงทุนที่เข้าไปลงลงทุนในต่างประเทศเนี่ยจะทำให้เรา เปิดโอกาสให้กับนักลงทุนไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งจากตัวเลขการฝึกอบรมที่ผ่านมาที่ทางผออาจจะเสียบ้างนะฮะเรา จัดอบรมไปแล้ว ยี่สิบ รุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็จากการติดตามเนี่ย มีสมาชิกที่เข้าร่วมอบรมเนี่ย สามร้อย กว่ารายที่มีการ ไปลงทุนในต่างประเทศนะครับ ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมก็ขอปิดการ ฝึกอบรมหลักสูตร สร้างนักลงทุนในไทยในต่างประเทศหรือ TOISC รุ่นที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ขอแสดงความขอบคุณทุกท่านในที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แล้วก็ช่วงเวลานี้นะคะ เราจะขอมอบรางวัลพิเศษค่ะ
ผู้ได้รับรางวัลนักเรียนดีเด่นนะฮะนักเรียนชายฝ่ายชายนะครับได้แก่ พี่อเล็กครับผมคุณวัชรพงศ์กมลชาลิตอย่า ฝ่ายหญิงหลักเกณฑ์เดียวกันเข้าเรียนครบตั้งใจดีให้ความร่วมมือโดยตลอด เอาเจี๊ยบใช่ไหม ผลปรากฏว่าเป็นพี่
คุณอะไรดี
คุณจิ๊บครับผมออนอดงครับวิสุทธิ์
จิ๊บค่ะ
ปานจากไทยวาโอกาสนี้นะครับพี่จิ๊บเอกฉันท์ครับ
ใครคัดค้านยกมือได้นะคะ ไม่มีนะ แลกเปลี่ยนกับวิทยากรนะคะ เข้ากับเพื่อนร่วมรุ่นได้ดีค่ะ ซึ่งจากการพิจารณาของคณะกรรมการเรานั้นนะคะ ว่าไงบ้างคะพี่หลัง
อันเนี้ย สังเกตได้เลยฮะถามบ่อยเราวิทยากรเราต้องต้องขอเวลานอกเพื่อคุยนอกรอบนะฮะ
ใครถามบ่อยเตรียมตัวเลยนะคะ
ถามบ่อยทุกคนคิดว่าเป็นใครฮะ ดังนั้นเราขอมอบคะแนนนี้ให้กับพี่ยุทธครับเรียนเชิญพี่ยุทธครับผม รางวัลหนึ่งฮะรางวัลสุดท้ายนะครับเป็นรางวัลที่พี่ๆน้องๆช่วยกันโหวต
รางวัล Popular Vote ค่ะ ที่เราให้ทุกท่านนะคะโหวตที่โต๊ะลงทะเบียนก่อนเริ่มงานนะคะ
คัดสรรจากการดูแบบไม่มีเหตุผลครับ
เราถามว่าชอบใครก็ให้โหวตคนนั้นโหวตตัวเองก็ได้ถ้าชอบตัวเองมาก ผู้ที่รับรางวัล Popular Vote ได้แก่คุณอ้อค่ะณัฐพรธนวัฒนพงศ์ศักดิ์ค่ะ
คุณออนดีครับ ช่วงท้ายนะครับก็จะเป็นการ
เอ่อขอเรียนเชิญคุณโจนะคะ ประธานรุ่นที่ ยี่สิบ ค่ะ ออกมากล่าวขอบคุณแล้วก็กล่าวถึงความประทับใจที่มีต่อเอ่อเอ่อหลักสูตรค่ะสร้างนักลงทุนไทยในต่างประเทศนะคะ
การอบรม นะ ขอเรียนเชิญครับ
ก็รู้สึกว่าเออทางทางโครงการจัดวิทยากรแต่ละคนที่เข้ามาให้แบบความรู้เราทั้งทั้งความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่เราไม่เคยมีความรู้ในในด้านเอ่อการลงทุนต่างประเทศเลย ฉะนั้นเอ่อโครงการนี้ได้อะไรกับกับที่พวกผมได้อีกเยอะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือพูดแล้วก็จะร้องไห้ ก็คือได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ ถึงแม้ว่าเอ่อโครงการรุ่นอื่นๆนะครับเอออาจจะค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยครับ แต่ว่ารุ่นเราเนี่ยครับก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว แล้วก็ยังมีมีมีน้อยลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าเอออย่างในนามผมผมเป็นประธานอย่างเงี้ย ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนน่ะมาเกาะกลุ่มกันอย่างนี้ เพิ่มเพิ่มเพื่อนกัน connection ให้มันใหญ่ขึ้นมากกว่านี้อย่างเงี้ยครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคน
เสร็จสิ้นไปสำหรับพิธีการมอบวุฒิบัตรผู้ผ่านการอบรมหลักสูตร TOISC รุ่นที่ ยี่สิบ แล้วเราจะพบกันใหม่ในหลักสูตรครั้งต่อไป TOISC รุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับวันนี้หลัง BOI ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ